สวัสดีจ้า
ฮัลโหล
ค่ะ เซียนบ้านผือ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
จ้า ชัดเจนเนาะ
ครับได้ยินบ่ครับ
ได้ยินจ้า
สบายดีบ่ครับ
สบายดีจ้า ทางฝุ่นฝนตกบ่จ้า
ตกอยู่ครับ
โอ้ย เอฟ ซี รอเลขกันทางออเลขดับจ้า ดับอยู่ล่างตรงๆน่ะ ประหยัดต้นทุนเพิ่นว่าเพิ่นรอรออยู่นี่ถามหา
อ๋อ ครับครับ
จ้าเลขกับ
เดี๋ยวว่าได้
ค่ะงวดว่างหันเข้าศูนย์สามตรงๆเลยเนาะ
ได้บ่ ครับ ได้บ่ล่ะครับ
จ้า โอ้ย เข้าโครงการคนละครึ่งกับบ่หมานแหละ
ครับครับโอ้ยจะมันออกมางวดได้ก็เป็นจังซั่นน่ะ
เนาะจังใดก็เข้าแต่โครงการคนละครึ่งแหมเฮ็ดจังใดสิได้นำเพิ่น
อ่า พยายามซื้อเพื่อเอาซั่นแหละบางเจ้าเพิ่นก็ ไปบาทละห้าสิบอยู่
อืมค่ะ เครื่องก็ต้องเอาแม่นบ่ค่ะ
ครับข้างล่างก็เขาจะตัววิ่งครับมันตะวันออก
จ้ะ อืม จ้า
เด็กเบิ่นเด็กออกตัวเก่า
แม่นอยู่ค่ะ ออกแต่ตัวเก่าอยู่นี่ล่ะ เอากะซั่นพี่น้องเพิ่นรอมาโดนแล้วมื้อนี้เราก็มาปล่อยเพิ่นไปจับไปสวยลอตเตอรี่ไว้ค่ะแม่นยังยังเหลืออยู่จ้า
ครับแต่ว่า วันนี้หัวสัญจรเนาะ
จ้า
อยู่นี่ก็สารคาม
แม่นจ้า
ก็ อันตรายคือกันนะ
อืม ค่ะ
วัดดวงวัดดวง
วัดดวงเนาะ เอาไปไปตามสูตรละจ้า
ตามสูตรอะถูกก็ถูกว่าถูกก็บ่ว่ากัน
ค่ะ เพราะว่าสัญจรเนาะ
ครับคือเก่านะครับ
จ้า
อ๋อเริ่มได้ครับเลขเด่นบนครับ
ค่ะ เด่นบนจ้า
มีห้ามีเจ็ดมีเก้า
มีห้า มีเจ็ด มีเก้า
วิ่งห้ากับเจ็ดครับ
เน้นๆไปที่หากับเจ็ดเด้อแลนจ้า
ครับเอาจับคู่
ค่ะ
ห้าสอง
หาสอง
ห้าเจ็ด
หาเจ็ด
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าหก
เก้าหก
ครับ ตัวเด่นเน้นห้าเจ็ดกับเจ็ดหกครับ
เด่นไปที่ห้าเจ็ดกับเจ็ดหกจ้า
ตรงเลยข้างบนหมดทุกตัวน่ะตรงๆเลยแต่ว่าเน้นหาเจ็ดกับเจ็ดหกอ่ะ
โอ้ ค่ะ ตรงๆเนาะบ่ต้องกลับเนาะค่ะ ตามสูตร
ครับคือ คือศูนย์สามเหมือนกันนะ
แม่นค่ะ
ครับ
จ้า
เอาเด็กเด็กคนละฟังเว้ยเอาเด็กคนฟังก่อนครับ
จ้า เลขคนละฝั่งมาตัวจ้า
ครับแถวที่หนึ่ง
แถวที่หนึ่ง
หกมีศูนย์มีสาม
มีหก มีศูนย์ มีสาม
สี่มีห้า
มีสี่ มีห้า
แถวที่สอง
แถวที่สองจ้า
แปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับคือเก่าครับ
จ้า
ยิ่งขึ้นยิ่งลงทั้งไหนครับ
จ้าแต่ว่าแถวเดียวกันมาบ่ได้
ครับเป็นเลขดับเลยแต่ว่าคันเลข คนละฟังบรุษก็คือมาเป๊ะคือเก่าครับหกชุดนี่หกคู่นี่
ค่ะมาตรงๆคือเก่าคืองวดวังหันเนาะ
ครับ
จ้า
แต่ว่า เลขคนละฟังรุดก็คือว่ามันจะไปเขาอยู่ชุดใหญ่นะยี่สิบห้าชุดเต็มน่ะ
อ๋อค่ะ
ว่าหกชุดนี่ผมคัดออกจากยี่สิบห้าชุด ยี่สิบห้าชุดก็คัดไว้อีกสิบหกชุดคือเก่านะครับแต่ว่านี่ผมลงให้แต่
จ้า
ตัวเน้นๆเด่นๆเลย
ค่ะ
เอาเอาข้างล่างครับ
จ้า
ล่างวิ่งแปดกับหก
แปดกับหกจ้า
คู่แปดสาม
แปดสาม
ห้า
แปดห้า
หกสาม
หกสาม
สามแปด
สามแปด
ครับที่ชุดครับกลับไปแค่น้อยก็ดี
จ้า ค่ะ
ข้างล่าง
ค่ะ
ครับ
ก็ซ้ำกลับให้ละเนาะแปดสามสามแปดนี่ซ้ำตัวเดียวกัน
กลับอยู่ในตัวครับเพราะว่ามันยังอยู่แปดห้าแปดหกสามสามหกนะ
จ้า ค่ะอืมค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ชุดเต็มก็โทรไปหาที่ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าเก้าหกแปดเก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับครับเพราะว่า
เพราะว่า
เอฟ ซี มันมักแบบมาตรฐานในแบบสุดเต็มบ่บ่หลุดเลยนั่นหลายเพิ่นโทรมา
จ้า
แต่ว่านี่ผมประคัดออกแล้วอ่าหกชุดนี่ถือว่า เด่นที่สุดแล้ว
ค่ะผู้ลางคนก็ถ้าลงชุดเต็มก็ว่าหลายโพดเนาะก็เอาใจยากแหน่จักหน่อยเฮาก็ถ้าผู้ใดอยากได้ชุดเต็มก็โทรไปหาเบอร์โทรก็ปักให้คือเก่าเนาะค่ะผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็นเบอร์โทรแต่ว่าก็ขึ้นเบอร์โทรให้อยู่ในกระดาษตลอดเนาะจ้าเนาะ
ครับ ครับเอาเลขนับข้างล่างครับ
ค่ะ ดับล่างจ้า
ข้างล่างเลขไม่น่าลงทุนนับตรงๆครับ
ค่ะดับตรงๆตัวกลับมาได้เนาะค่ะ
ครับมีศูนย์สอง
ศูนย์สอง
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
สองสี่
สองสี่
ห้า
สามห้า
สี่หก
สี่หก
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หกแปด
หกแปด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
แปด
สองแปด
สี่สี่
สี่สี่
ศูนย์
หกศูนย์
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ครับสิบห้าชุดครับคือเก่านะครับ
สิบห้าชุดคือเก่าดับตรงๆตัวกลับสามารถมาได้ฟังชัดๆเนาะค่ะให้ชัดเจนเนาะ
ครับ ตัวกลับซื้อครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ตามนี้เลยเลขดับ
ที่แล้วมันก็ ครับ
ดับอยู่มาหลายงวดแล้วเด้อเลขล่างนี่เนาะค่ะดับอยู่ประหยัดต้นทุน
ครับ
จ้า อืม
ก็พูดที่ขึ้นมา มีเด็กอยู่ในใจ ติดอยู่ในกะติดไว้จักน้อยก็ได้ครับ
จ้า
แต่ก็ ลงทุนหลายเพราะว่ามันกับ สถิติมันก็มาดีอยู่
แม่นค่ะสถิติเดินดีเลขดับตรงๆยังดีอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าแม่นผู้ใดเพิ่นอยากได้ชุดเต็มเนาะหรือว่าอยากได้เลขดับบนก็สามารถโทรได้โดยตรงคือเก่าเพราะว่าถ้าแม่นว่าลงชุดเต็มผู้ลางคนก็ว่าหลายหางเนาะจ้า
แมนแมน
อืมอีหลีค่ะก็ถ้าผู้ใดอยากได้ชุดเต็มอีหลีก็โทรไปได้ที่ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้าได้ตามนี้เนาะจ้า
ครับชุดเต็มนี่ เป็นงวดที่สามสิบสี่แล้วงวดนี้
ยังบ่หลุด
ยังไม่หลุด
โอ้ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันตรงๆแม่นบ่ค่ะซื้อตรงๆแม่นบ่
ตรงบ่ต้องกลับเลยงวดที่สามสิบสี่นะ
โอ้ค่ะนั่นเด้อฟังเอาค่ะถ้าเป็นผู้ใดอยากได้เพราะว่ามันเล่นง่ายเติบตรงๆบ่ได้กลับเนาะ แต่ว่าก็
ครับแต่ว่า ในยี่สิบห้าชุดนี่มันออกมันอาจสิตัดออกอยู่สอง สองชุดสามชุดจังซี่มันมีเลขเบิ้ลเลขหยังที่ว่าตัวเก่ามันก็มีเขาก็ตัดออกมันก็บ่ถึงยี่สิบห้าหรอก
อืมค่ะก็บ่ถึงว่าหลายเนาะเป็นตาได้ ต่อยไว้อยู่มันเล่นง่ายคือเทิงๆอย่างเดียวแม่นบ่จ้า
ครับข้างบนอย่างเดียวตรงๆเลยก็บ่ต้องกลับอีก
อืมค่ะค่ะค่ะโอ้เป็นตาคืออยู่เด้
จาก หกชุดนี่ก็ ผมคัดออกจากยี่สิบห้าชุดน่ะ
จ้า ก็ได้แค่หกชุดก็เป็นตานำไปลงทุนอยู่ต่อยไว้ทุกตัวนั่นล่ะอย่าตัดตัวใดตัวหนึ่งออกเนาะ
เพราะว่างวดที่แล้วผมก็คัดออกมีศูนย์สอง ศูนย์สาม สองแปด สองเก้าเท่านั้นเอง
จ้า
มันก็มาศูนย์สาม
แม่นตรงๆเลยจ้าศูนย์สามหลักได้มาตรงๆค่ะเฮาสิมีโค้งสุดท้ายบ่จ้า
ครับ บ่มีครับบ่มี
คือให้แล้วก็ให้เลยเนาะ
ครับเพราะว่า ในเลขหกชุดในใจผมนี่ถ้ารู้จักหาเจ็ดกับเจ็ดหกนี่มันจะมาเก้าสามกับเก้าหกเลย
อืมค่ะ
เพราะว่าผมเด้งมึงแล้ว
จ้า
อันรุดกูนี่นะในหกชุดนี่แต่ว่าเด่นหาเจ็ดกับเจ็ดหกแต่ว่าคันรุดสองชุดนี่มันสิมาเก้าหกกับเก้าสามเลย
ค่ะ อืมคือตัวรองนี่เก้าหกกับเก้าสามนี่
ครับครับ
จ้า
เป็นตัวรองเลย
ค่ะ
ครับคันลักคันลักเก่ามามันสิมาเก้าสามเก้าหกเลย
อืมจ้าจ้าจ้าโอ้ฟังเอาเด้อค่ะใส่วิจารณญาณเบิ่ง
ครับข้างล่างนี่ข้างล่างเน้นแปดสามกับแปดห้านะครับ
เฮ้ จ้าแปดสามกับแปดห้าเด้อค่ะโอ้แปดห้า ซื้อได้บ่น้อนี่มุดขี้ดินบ่ได้จักงวด อืม
ผมก็เอาลอตเตอรี่ไปแล้วครับแปดห้าห้าแปดนี่หลายไว้อยู่
โอ้ค่ะก็เป็นจังใดก็จอบเบิ่งเนาะแต่ว่าก็เป็นหวยสัญจร ก็จอบเบิ่งก่อนเบาได้เบาทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับสูตรหวยเนาะค่ะ
ครับ ว่าก็อย่า ไปทุ่มฟังเบิ่งซะก่อนเพราะว่าสัญจรครับเฮาก็ระวังก็พอหอมปากหอมคอเอาครับ
แม่นอยู่ค่ะเนาะค่ะเนาะทั้งเซียนเพิ่นก็เว้าถูกเด้ออย่าจะทุ่มหลายสัญจรบ่มีไผใดรู้ได้เนาะอันนี้ก็เป็นสูตรหวยคำนวณจ้า
ครับ
เอา
คำนวณไปตามสูตรคือเก่าน่ะครับปัญหาเพิ่นบ่ล็อกหรือหยังก็แล้วแต่ว่าถ้ามันไป แล้วแต่หลวงเฮาเนาะ
จ้าแม่นถึงพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี แน่เซียนบ้านผือพี่น้องถามหาหลายหลาย
ครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับทุกคนครับก็พิจารณาเอาครับ สูตรกับสูตรเดิมน่ะสูตรเก่าน่ะคันผู้ใดอยากได้ สูตรเต็มข้างบนก็ตามเบอร์โทรสาวนาขึ้นไว้ครับแล้วก็โทรมาเอาได้ครับยี่สิบห้าชุด
จ้า ค่ะ
ตัดลงมาเหลือสิบหกชุด
ค่ะ
แล้วก็ตัดลงมาหกชุดนี่แหละครับเพราะว่าหาผู้คนมัก
จ้า
ชุดเต็ม
ค่ะ
ข้างล่างก็มีข้างล่างชุดเต็มก็มีเด้อยี่สิบห้าชุดนี่ผมก็คัดออกกันนี่ตรงๆกันนี่
จ้าอืมสามารถโทรหาได้เนาะ
ครับ ครับเพราะว่ามันเดินดียี่สิบกว่างวดข้างล่างก็ดีตรงๆเลย
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ก็หวยสัญจรก็ ต่อยๆไว้จักหน่อยระมัดระวังครับเพราะว่ามันอันตรายคำว่าสัญจรหวยออกต่างจังหวัดนี่คืออยู่จังหวัดชุมพรนี่สิ
จ้า
แล้วก็ สุดท้ายขอให้ เอฟ ซี เลยทั้งสาวนาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้า
มีโชค ขอ ถูกเล็กถูกน้อยก็ยังดีเนาะขอให้มีโชค
ค่ะเช่นกันจ้าเซียนบ้านผือจ้ารักษาสุขภาพเด้อค่ะ
ครับครับขอบคุณสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะจ้า